พวกตัวเล็ก หน้ายาว นะครับ หน้ายาวสูงโปร่งนี่ดูทรงดิแหมดูหน้าดิครับโอ้โหดูดิโอ้โหกระโดดอย่างกับกระจง นะ ดูเดิน เดินไปทางพ่อเลยนะครับเดินไปทางราชันเลยนะ ครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู นี่ราชัน ดูดิ ดูดิ ดูหน้าดิเนี่ย ดูการเดินครับหยุดเดินหยุด ชัดๆดูกันชัดๆครับ10 กว่าวันนะครับผม คลอดวันที่เท่าไหร่วะ น่าจะ20 วันแล้วหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันโอ้โหดูดิโอ้โห ไปนะครับ แม่ก็เริ่มโทรมแล้วแม่เริ่มผอมละขนไม่ถึง นะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะแยกแล้วล่ะครับ นะอากาศร้อนด้วย ว่าจะแยกลูกอยู่ ดูดิ ดูหน้าเลย ดูหลังโก่งครับโอ้ดูหลังโก่ง ชุดนี้ของบังนะครับผม พ่อแม่ของบังนะ ครับ ดูดิ สวยนะฮะ ดูแม่ครับ ดูขนดิแม่นะครับ อาจารย์กบนะฮะ ผู้ดูแล ตัวเล็กเนี่ย หน้าดูกระโหลกนะครับดู ดิ นะ ฟาร์มเราอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผม นะอำเภอเมืองเลยนะครับ ไปแล้ว เล่นแล้วไปเล่นละ กำลังน่ารักครับ น่ารักเลยครับ เนี่ย เป็นสายดงพญาเย็นนะครับผม บวกพนมดงรักนะฮะ คุณตลิกนะครับผม ดูแม่นะฮะ ดูขนของแม่นะครับโอ้โห โอเคครับ เราพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ